สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตำรับอาหารไทยออนไลน์เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้วันนี้อยู่กับผมอาจารย์จักราวุฒิผู้เสมนะครับสำหรับตำรับที่จะสาธิตในวันนี้ก็คือแกงจืดสามกษัตริย์นะครับแกงจืดสามกษัตริย์เป็นถือว่าเป็นอาหารไทยที่ก็โบราณเหมือนกันนะฮะ โดยลักษณะของน้ำแกงเนี่ยจะเป็นมีลักษณะเป็นน้ำแกงใสสีเหลืองทองมีกลิ่นหอมของรากผักชีกระเทียมพริกไทยคำว่าสามกษัตริย์เนี่ยเขาจะหมายถึงกษัตริย์ของอาหารก็คือสัตว์น้ำเขาจะเอากุ้งสัตว์ปีกจะเป็นไก่และกษัตริย์บกจะเป็นหมูนะครับแล้วก็เอากษัตริย์ทั้งสามชนิดเนี่ยมาผูกรวมกันด้วยหัวไชโป๊เค็ม จากนั้นก็นำไปต้ม ผักที่นิยมใช้จะไปจะมีหัวผักกาดขาวนะครับเรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะครับว่าแกงจืดสามกษัตริย์นั้นจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างจะมีเนื้อไก่หนึ่งร้อยกรัมเนื้อหมูหนึ่งร้อยกรัมกุ้งสดผ่าหลังดึงเส้นดำออกแล้วหั่นครึ่งหนึ่งร้อยกรัม หัวไชเท้าหรือหัวหรือหัวผักกาดขาวหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมน้ำซุปไก่หรือน้ำเปล่าประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กรัมซีอิ๊วขาวสามสิบกรัมกระเทียมสิบห้ากรัมรากผักชีสิบกรัมพริกไทยป่นสามกรัม และมีต้นหอมและผักชีหั่นเป็นท่อนๆนะครับสิบห้ากรัม สำหรับวิธีทำเราจะเริ่มจากการเตรียมเครื่องแกงก็คือ เราจะมี รากผักชีกระเทียมพริกไทยเนี่ยทั้งสามอย่างเราจะโขลกรวมกันให้ละเอียดนะครับ อาจจะตัดให้มันสั้นนิดนึงเพื่อที่เราจะได้โขลกง่ายแล้วมันก็จะละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะใส่ทั้งสามชนิดลงไปเลยใน ครก แล้วก็ตำจนมันละเอียดเลยนะครับ หลังจากที่เราโขลกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ส่วนผสมที่มีลักษณะละเอียดเป็นแบบนี้นะครับเราก็จะนำส่วนผสมเนี่ยไปต้มในน้ำสต๊อกไก่นะครับ โอเค เราก็จะต้มโดยการใช้ไฟอ่อนๆนะครับต้มไฟรุมๆไปเรื่อยๆระหว่างต้มเนี่ยเราก็จะใส่หัวไชเท้าลงไปต้มด้วย เพราะหัวไชเท้าเนี่ยบางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นเราจะต้มให้กลิ่นของหัวไชเท้าเนี่ยหายไป แล้วก็จะใช้เวลาค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควรเดี๋ยวระหว่างรอรอให้กลิ่นหัวไชเท้าระเหยไปเนี่ยเราจะมามัดสามกษัตริย์รวมกันเลยนะครับ เราจะใช้หัวไชโป๊เค็มนะครับเราก็จะแล่เป็นแผ่นบางๆแล้วเราก็จะมาหั่นเป็นเส้นแล้วเราก็จะใช้มัดสัตว์เนื้อสัตว์ทั้งสามชนิดรวมกันไว้ การแล่เราจะทำหัวไชเท้าให้แบนกับเขียงเสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆใช้มีดค่อยๆเฉือนเป็นแผ่นบางๆนะครับ เออสำหรับเส้นที่ใช้ผูกเนี่ยเราไม่ควรที่จะหนาเกินหรือบางเกินถ้าเกิดหนาเกินความเค็มของหัวไชเท้าเนี่ยก็จะทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยเค็ม แต่ถ้าเกิดบางเกิน ไชเท้าของเราก็จะมัดเนื้อสัตว์ได้ไม่ ไม่รวมกันนะครับบางครั้งอาจจะพอมัดแล้วมันอาจจะขาดได้ เมื่อเราได้แล้วเราก็จะม้วนและเราก็จะหั่นเป็นเส้นนะครับ เราก็จะออกมาได้ออกมาได้ในลักษณะเส้นแบบนี้เราก็จะใช้มัดเนื้อสัตว์ทั้งสามชนิดรวมกัน สำหรับเนื้อสัตว์ที่ใช้เนี่ยควรหั่นให้มีในลักษณะที่ชิ้นใกล้เคียงกัน เพราะมันจะได้ดูเป็นลักษณะที่ เท่ากันแล้วก็เวลาสุกมันจะสุกพร้อมกันนะครับ จับสามชิ้นรวมกันแล้วเราก็มัดด้วยหัวไชเท้า ถ้าเกิดกลัวขาดเราก็พลิกอีกด้านหนึ่งแล้วเราก็มัดอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็จัดทรงให้มัน สวยงามอาจจะตัดปลายส่วนที่เกินออกนะครับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรากลับมาดูที่หม้อน้ำซุปของเรา หัวไชเท้าของเราก็เริ่มสุกนะครับ สังเกตจากมันจะเริ่มใส ถ้าเราต้มไฟแรงไปน้ำก็จะขุ่น แล้วก็หัวไชเท้าก็จะเละได้ เราก็จะใส่เนื้อสัตว์ที่เราผูกไว้ลงไป ต่อจากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ เนื้อสัตว์ของเราก็ใกล้สุกแล้วนะครับเราจะไม่สุกมากนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อสัตว์ของเราทั้งหมดจะกระด้าง เดี๋ยวปล่อยให้เดือดอีกทีนึงเราก็จะใส่ ต้นหอมและผักชีที่หั่นเป็นท่อนลงไปนะครับ หลังจากที่ส่วนผสมเดือดแล้วเราก็จะใส่ ต้นหอมแล้วก็ผักชีลงไป หลังจากที่ใส่แล้วเราจะกดให้จมน้ำเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะตายนึ่งคือผักมันจะมีลักษณะที่เป็นสีน้ำตาลดำนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟเลย พร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ นี่นะฮะไชเท้าของเราจะสุกใส แล้วก็เนื้อสัตว์ของเรา ก็สุกกำลังพอดีจะไม่กระด้าง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูแกงจืดสามกษัตริย์ในวันนี้ในตอนหน้าวิทยากรก็จะมีเมนูมาสาธิตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกต้องติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ตำรับอาหารไทยออนไลน์เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ